อ่ารักษาอาการอะไรกับ Poonrada Yathai บ้างอะคะ
อ่าอันดับแรกก็คือฝีคัณฑสูตรครับไปผ่าไปผ่ามาสองรอบแต่ไม่หายแล้วก็เป็นครั้งที่สามขึ้นมาอีกก็เลย search ดูว่าเอ่อมีคนแนะนำด้วยว่า Poonrada Yathai อยู่ตรงไหนก็เลยมาตามเปิดเน็ตมาก็มามาเจอที่นี่ครับมา
อ๋อ
พอได้ยาทาไปแล้วก็ยาที่กินนะครับ
ค่ะ
ก็ฝีคัณฑสูตรก็หายไม่ต้องไปผ่ารอบที่สาม
อืม
จากนั้นมาก็ประมาณสักสองสามเดือนก็มาเป็นไหล่ติดทั้งสองข้างยกอะไรไม่ได้
ค่ะ
เที่ยวหลังไม่ได้อะไรไม่ได้ก็คือแฟนก็เป็นสองคน
อ๋อ
แล้วสองคนแล้วก็มาที่นี่มาปรึกปรึกษาหมอที่ปุณรดา ก็คือปรากฏว่าได้ ตอนนั้นรับยาไปแล้วก็ยาหม่องแล้วก็ประคบ
ค่ะ อ๋อ
รูปประคบร้อนแล้วก็ปรากฏว่าไปน่าจะประมาณ ไม่ถึงสองเดือน
ค่ะ
ก็ดีขึ้นดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คนละกระปุกก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้มาแล้วก็มี
อืม
ไลน์ของ Poonrada Yathai แล้วก็มีไลน์ส่งไลน์เราก็จะอ่านดูตลอดว่าเออเราเป็นอะไรอะไรคือขับแท็กซี่ครับขับแท็กซี่แล้วก็มีเอ่อ
อ๋อ
ถ้าผู้โดยสารพูดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นสองอย่างนี้เรารู้เลยว่าโอเคเราต้องมาปุณรดาอยู่แล้วเพราะว่าเราคือขับแท็กซี่ครับประสบการณ์โดยตรงฮะทั้งฝีคัณฑสูตรแล้วก็เอ่อไหล่ติด
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าตัวอื่นก็ต้องแนะนำให้เขามาปรึกษาคุณหมอเองอย่างนี้ครับคือเราไม่ไม่รู้รายละเอียดตรงนั้นครับผมครับ
แล้วตอนเป็นฝีคัณฑสูตรดูแลตัวเองยังไงให้หายเร็วแล้วก็ไม่ต้องไปผ่าตัดอีกอะ
ฝีคัณฑสูตรก็ตามที่คุณหมอแนะนำนะครับคือจะมียาหลอดเล็กๆเป็นเป็นขวด
อ่าตัวยาทา
ยาทามันปวดมันมันมันนูนใหญ่ตรงก้นเราใหญ่แล้วมันมันแดงก่ำทาไปมันก็จะค่อยยุบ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 ลงไปมันมันมันยุบแล้วมันแห้ง
อืม ค่ะ
มันแห้งแล้วก็กินยาที่คุณหมอให้ไป แล้วมันก็จะไม่จะไม่มีอาการคือบวมขึ้นมาอีกไม่มีอะไรแผลที่เราผ่ามาตอนแรกมันไม่หาย
อืม
กินยาตัวนี้ลงไปมันจะแห้ง
อ่า
ตอนผ่ากินยาหมอมันจะไม่แห้งไม่จะไม่เอ่อไม่แห้งไม่สนิทแผล
ค่ะ
แล้วกินตัวนี้แล้วก็ทาตัวนี้มันจะแห้งแผลจะสนิทจะไม่ไม่ไม่เกิดอาการเจ็บหรือว่าปวดอีกครับผม
แล้วคนไข้งดอาหารแสลงยังไงบ้างอะ
คุณหมอตอนนั้นก็จะพวกปลาร้าหน่อไม้ตามที่คุณหมอแนะนำเราจะไปส่วนมากกินเป็นปลาแล้วผักก็ก็จะเป็นผักต้มมากกว่า
อ่า อ๋อ
ครับ
แล้วขับรถนี่นั่งนานแล้วแบบไม่มีผลกระทบกับอากาศเหรอคะหรือดูแลตัวเองยังไงอะ
นั่งนั่งรถนานนี่คือกับ คือกินยาตามที่หมอนัดแล้วก็เอ่อทาตอนเย็นจะทาทุกตอนเย็นก็ก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับไม่มีไม่มันจะไม่ระบมไม่ปวดก็คือทามันนูนอยู่แล้วมันนูนขึ้นมาใหญ่มากแล้วทายามันก็ยุบยุบยุบมันจะสนิทครับมันจะสนิทไม่ไม่มีอาการอะไรครับผมไม่มีผลข้างเคียงทางยาหรือว่าอะไร
อืม อ่า โอ้
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs>